แต่ผิดที่ส่วนราชการไม่ยอมเช็คระเบียบให้เรียบร้อยนะฮะไม่ยอมเช็คระเบียบให้เรียบร้อย ซึ่งมันก็มีคำพิพากษาของศาลฎีกามาแล้วนะครับว่า คนชราดังกล่าวเนี่ยก็ไม่จำเป็นที่จะต้องเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเขาไม่ได้ทำผิดอ่ะอยู่ดีให้เงินมาเองเนี่ยต่อให้ฟ้องร้องยังไงรัฐบาลก็แพ้ สวัสดีครับพี่น้องประชาชนนะครับที่รักทุกคนนะฮะ วันนี้วันอังคารนะฮะเพิ่งกลับมาจากประชุม กรรมาธิการปาล์มนะครับ เกี่ยวกับเรื่องการแก้ไขปัญหาปาล์มอย่างเป็นระบบนะฮะ วันนี้ก็จะมาอยู่2เรื่องด้วยกันนะฮะ ทานข้าวไม่ทานนะครับตอนทานข้าวเช้าอย่างเดียวกลางวันไม่ทานเพราะว่าเดี๋ยวอ้วนนะฮะ เดี๋ยวอ้วนนะครับ มีอยู่2เรื่อง ที่เราจะคุยด้วยกันก็คือเรื่องวันนี้ก็คือเรื่องเบี้ยคนชรา กับเรื่อง ค่าเทอมนักเรียนแล้วก็ค่าเทอม ผู้ปกครองนะฮะ ทำไมกล้องมันมัว แป๊บนึงขยับกล้องนิดนึงนะ แสงแดดมันร้อน แสงแดดมันร้อน อ่ะนะครับก็กล้องมัวๆนิดนึงนะฮะไม่เป็นไรนะฮะกล้องมัวๆนิดนึงคือเรื่องเบี้ยคนชราเนี่ยคือวันนี้ ตามมติครม.เนี่ย ก็เห็นว่าพลเอกประยุทธ์เนี่ยนายกเนี่ยแก ท่านกำลังพยายามแก้ไขปัญหาอยู่นะเรื่องระบบที่ซ้ำซ้อนนะครับ เรื่องระบบที่ซ้ำซ้อนมีหมายศาลไปยัง คนชรา ที่เกิดปัญหาเกี่ยวกับเรื่อง บุตรที่เป็นข้าราชการแล้วก็รับบำนาญแทน ซึ่งมันผิดเงื่อนไขตามระเบียบนะเท่าที่ผมไปอ่านระเบียบมามันก็ผิดเงื่อนไข เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย การดำเนินการไปตามกระบวนการยุติธรรมที่ไปถึงกับ คนชราทั่วประเทศที่ เกิดการจ่ายซ้ำซ้อน ซึ่งมันก็ผิดระเบียบคือความผิดไม่ได้ผิดที่คนที่รับเงินแต่ผิดที่ส่วนราชการไม่ยอมเช็คระเบียบให้เรียบร้อยนะฮะไม่ยอมเช็คระเบียบให้เรียบร้อย ซึ่งมันก็มีคำพิพากษาของศาลฎีกามาแล้วนะครับว่า คนชราดังกล่าวเนี่ยก็ไม่จำเป็นที่จะต้องเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เขาไม่ได้ทำผิดอ่ะอยู่ดีให้เงินมาเองเนี่ยต่อให้ฟ้องร้องยังไงรัฐบาลก็แพ้ ส่วนคนที่ทำให้การจ่ายเงินผิดพลาดเนี่ย ก็อยู่ที่ข้าราชการหรือระบบราชการที่เกี่ยวข้องนะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าแก้ระเบียบ ความจริงแล้วเนี่ยคนชราเนี่ยฟ้องยังไงกี่ศาลกี่ศาลก็ชนะนะครับไม่ต้องใช้หนี้นะครับไม่ต้องใช้หนี้ ถ้าไม่แก้ระเบียบ คนที่เป็นข้าราชการที่เกี่ยวข้องก็จะมีความผิดตามระเบียบ แต่ถ้าแก้ระเบียบเนี่ยไม่ใช่ว่าแก้ไปเพื่อไม่ให้ คนชราเดือดร้อนนะแก้ไปเพื่อไม่ให้ข้าราชการที่เกี่ยวข้องกับ 15,000 คนเนี่ยที่จ่ายเงินซ้ำซ้อนเนี่ยเดือดร้อนนะครับรวมถึงปลัดกระทรวงด้วยฮะอธิบดีที่เกี่ยวข้องควบคุมเกี่ยวกับเรื่องการจ่ายเงินคนชรานะครับเพราะฉะนั้นการแก้ระเบียบนี้ แก้เพื่อให้เจ้าหน้าที่รัฐพ้นผิด นะครับแต่ในส่วนของคนชรายังไงก็ไม่ต้องคืนอยู่แล้วนะครับเพราะว่าตามคำพิพากษาของศาลฎีกา ยังไงคนชราก็ไม่ได้ผิดนะฮะพอรัฐจ่ายเอง โดยที่ เขาไม่ได้กระทำผิดก็จ่ายให้เขาเอง นะฮะจ่ายให้เขาเองนะครับ อีกส่วนหนึ่งก็คือที่ เรื่องค่าเทอม ของ นักเรียนนักศึกษาตั้งแต่ชั้นอนุบาลประถม มัธยม อาชีวะ มหาวิทยาลัยปี 1 ถึงปี 4 เนี่ย ที่เป็นปัญหากันอยู่ในช่วงโควิดนะฮะช่วงโควิดรอบ2นะฮะตั้งแต่วันที่ 19 ธันวาจนถึงปัจจุบัน ที่มีการปิดเรียนอยู่ประมาณเดือนครึ่งด้วยกันนะฮะเดือนครึ่งด้วยกัน ซึ่งแทบจะไม่มีการเรียนการสอนนะฮะแทบจะไม่มีการเรียนการสอนแล้วอีกอย่างหนึ่งคือผู้ปกครองเขาก็เดือดร้อนกัน ประชาชนตามมาตรา 33 ก็เดือดร้อนกันเพราะว่าไม่มี OT นะครับไม่มีเงินเพิ่มไม่มีคอมมิชชั่น ส่วนอาชีพอื่น เขาก็มีรายจ่ายที่เยอะเพิ่มขึ้นรายได้ลดลงนะฮะเนื่องจากสภาวะเศรษฐกิจที่ฝืดเคือง ทางกระทรวงศึกษาธิการ โดยมอบให้ศึกษาเอกชนนะฮะ ท่านอรรถพลตึกตองทำหนังสือไปยังโรงเรียนนะฮะทั่วประเทศนะฮะ โรงเรียนเอกชนนะฮะโรงเรียนเอกชนนะครับส่วนโรงเรียนรัฐเนี่ยปกติเนี่ยเขาเก็บค่าบำรุงการศึกษาประมาณ 1,700 ถึงประมาณ 3-4 พันหรือ 5,000 เนี่ย เก็บค่าบำรุงการศึกษา ยังไม่มีคำสั่งทางราชการนะฮะว่าให้ลดค่าบำรุงการศึกษาสำหรับนักเรียนในช่วงโควิดนะฮะ ลดค่า บำรุงการศึกษาค่าเทอมค่าเล่าเรียนทั้งรัฐและเอกชนส่วนเอกชนเนี่ยโรงเรียนเอกชนไม่ทำตามนะฮะเท่าที่ผมทราบไม่ทำตาม เหมือนไม่สนใจอ่ะ เหมือนไม่สนใจ ซึ่งผมเองก็ได้เรียน ได้ชี้แจง เมื่อประมาณ 2-3 สัปดาห์ที่แล้วนะฮะว่าให้พนักท่านนายกเนี่ยดำเนินการเรื่องนี้ด้วย เผอิญว่าก็ดำเนินการแต่เผอิญว่าโรงเรียนเอกชนไม่มีใครฟังนะครับไม่มีใครฟัง นะไม่มีคนฟังนะฮะก็เลยขอกำชับไปยังท่านนายกรัฐมนตรีนะฮะ กำชับอีกรอบหนึ่งให้ โรงเรียนเอกชน ลดค่าเทอมให้นักเรียนด้วยนะฮะลดค่าเทอม ถ้าไม่ลดค่าเทอมรัฐบาลเองก็มีความจำเป็นที่จะต้อง จัดสรรเงินพิเศษ เข้าไปชดเชยให้กับโรงเรียนเอกชนในบางส่วนเหมือนกันคนละครึ่ง โรงเรียนเอกชนต้องช่วย ผู้ปกครองครึ่งหนึ่ง รัฐบาลต้องช่วยผู้ปกครองครึ่งหนึ่งนะฮะทำให้ค่าเทอมมันลดลงสัก 30-40% ก็ยังดีอย่างน้อยก็แบ่งเบาภาระพี่น้องประชาชนที่เป็นนักเรียนนิสิตนักศึกษา รวมทั้งผู้ปกครองด้วยเพราะมันรายได้ลดลงนะฮะ นี่คือสิ่งที่ต้องตอกย้ำไปว่าทางรัฐบาลยังดำเนินการไม่สำเร็จนะครับ เมื่อกี้ผมยังไม่ได้ดูมติครม.ว่ามาตรา33ได้คนละ 4,000 ไหมมีใครดูมติครม.บ้าง มีใครได้ฟังมติคณะรัฐมนตรีไหมว่าเขาจะชดเชยเยียวยาให้ผู้ประกันตนตามมาตรา33 11 ล้าน 3 แสนคนคนละเท่าไหร่ ใช่ 4,000 ไหม 4,000 เขาอนุมัติหรือยังนะครับ แล้วก็เขายังไม่ได้ชี้แจงในกรณีคนที่ไม่มีมือถือหรือมีมือถือที่รุ่นเก่าแล้วก็ไม่มีตังค่าตังไม่มีตังจ่ายค่าอินเทอร์เน็ตนะฮะ เพราะว่ามันเข้าร่วมโครงการไม่ได้นะครับเข้าร่วมโครงการไม่ได้ เห็นบอกว่าจะมีบัตรอะไรมาสักอย่างหนึ่งที่ทำให้ ไปเข้าโครงการกับ เราชนะได้นะฮะหรือคนละครึ่งนะครับ มีใครมีข้อมูลไหมมาตรา33ได้ไหม11 ล้าน 3 แสนคนนะครับ11 ล้าน 3 แสนคน มีใครดูมติครม.ไหม หรือมติครม.ยังไม่ชัดเจนอีกนะฮะคนมาตรา33ก่อนไปมติครม.เช็ดกล้องดีกว่ามันเช็ดไม่ออกอะดิ มันเช็ดไม่ออก 4,000 มาตกลงได้ใช่ป่ะ 4,000 แต่ไม่ใช่เงินสดใช่ไหม อนุมัติแล้วไม่ใช่เงินสดนะฮะพอเริ่มจ่ายประมาณวันที่อะไร18ตอนแรกก็ช่วงแรกเนี่ยเขายังไม่ให้นะมาตรา33อ่ะ ที่เงินเดือนต่ำกว่าแสนก็ยังไม่ให้นะฮะโดนผมด่าไป โดนไม่ใช่ด่าหรอกโดนตำหนินะฮะเพราะพี่น้องประชาชนตามมาตรา33ร้องเรียนผมมาเยอะมากนะฮะ ผมก็ทำสำเร็จนะฮะสามารถไถเงินรัฐบาลมาประมาณ 40,000 กว่าล้านให้กับพ่อแม่พี่น้องผู้ประกันตนคนละ 4,000 บาท คนละ 4,000 บาทนะฮะคนละ 4,000 บาท โดนรัฐบาลด่าไม่ใช่โดนรัฐบาลตำหนิเขาไม่ค่อยชอบขี้หน้าผมนะเวลาผมเรียกร้องอะไรทีไรเนี่ยก็เอาเงินจากรัฐบาลมาให้ประชาชนนะครับ เอาเงินจากรัฐบาลมาให้ประชาชนเพราะมันเป็นหน้าที่อ่ะ คุณทำพวกเขาเดือดร้อนเนื่องจากโควิดรอบ2มันมาจากคุณเต็มๆนะครับ พรุ่งนี้ในฐานะกรรมาธิการทหารผมเป็นคนเสนอในที่ประชุมในการเรียกสอบ ทหารที่ควบคุมกองทัพภาคที่1ที่ควบคุมตรงกาญจนบุรี ฝ่ายปกครองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี เพลินว่าผู้ว่าสมุทรสาครอยู่โรงพยาบาลเรียกสอบไม่ได้เอาคนที่เกี่ยวข้องอาจจะเป็นรองผู้ว่า ตำรวจ กาญจนบุรีตำรวจ ภูธรที่สมุทรสาคร ถูกเรียกสอบทั้งหมดนะครับพรุ่งนี้ตอน 9:30 น.นะของกรรมาธิการทหาร เสนอโดยผมเองนะในฐานะกรรมาธิการการทหารนะฮะที่ดูแลด้านงานด้านความมั่นคง นะครับ เพราะฉะนั้นนายกไม่ต้องบ่นนะฮะว่า แล้วก็ไม่ต้องเอาบุญคุณกับประชาชนนะฮะเพราะว่าท่านนายก ไม่สามารถดูแลฝ่ายความมั่นคงภายในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ในฐานะที่คุมสำนักงานตำรวจแห่งชาติทำให้แรงงานต่างด้าวเนี่ยเข้ามาในประเทศไทยได้จำนวนเป็นแสนๆคนแล้วมาออกมติครม.นิรโทษเขา ไม่ให้เขามีความผิดทั้งนายจ้างและลูกจ้างนะครับ มาตรา33 4,000 บาทน้อยเกินไปครับต้องอย่างน้อยต้อง2เดือน 2 เดือนคือ 80,000 กว่าล้าน ไม่ใช่ 44,000 ล้านแบบนี้นะครับ ผมจะขอบคุณท่านนายกมันก็ไม่ใช่เงินของนายกนะถูกปะ ถ้าเป็นเงินของท่านนายกรัฐมนตรีผมจะขอบคุณนะฮะไปกราบที่เท้าเลยว่าเป็นเงินของนายกแต่เผอิญว่ามันไม่ใช่เงินของนายกมันเป็นเงินของพวกเราในอนาคตที่พวกเราจะต้องไปใช้หนี้ร่วมกัน นะฮะไปใช้หนี้ร่วมกัน ถ้าเรามีแรงเดินต่อไปได้เราก็มีปัญญาจ่ายภาษีนะครับ ตกลงอย่าโกรธพี่นะประชาชนตามมาตรา33พี่เรียกร้องให้ได้แค่ 4,000 บาท 40,000 กว่าล้านเองนะครับ ไม่ใช่เอาเงิน 4,000 บาทไปหักกับเบี้ยคนเงินชราภาพของผู้ประกันตนนะไม่ได้นะห้ามเด็ดขาดนะ ห้ามเด็ดขาดไม่ใช่บอกว่าเอาเงินตรงนี้มาให้ประชาชนมาตรา33คนละ 4,000 เราจะไปหักเงินชราภาพในอนาคตไม่ได้นะ ต้องอย่าลืมประชาชนตามมาตรา33ให้เงินรัฐบาลไปกู้ กว่า2ล้านล้านนะ 1.6 ล้านล้านเนี่ยให้ไปซื้อพันธบัตรที่ขาดดุลงบประมาณ อีกประมาณ4แสนล้านไปลงทุนในบริษัทเอกชนนะครับเป็นเงินของพวกเรา ที่จ่ายประกันสังคมนะครับที่จ่ายประกันสังคม นะครับ พี่ขอโทษพี่น้องประชาชนผู้ประกันตน11ล้าน3แสนคนที่ ขอรัฐบาลมาได้แค่ 4,000 บาทเองเดี๋ยวจะขอเพิ่มอีก 4,000 นะฮะจะขอเพิ่มอีก 4,000 นะครับ ก็ต้องขอโทษพี่น้องประชาชนที่เป็นผู้ปกครองนักเรียน ทั้งโรงเรียนรัฐโรงเรียนเอกชน มหาวิทยาลัย ที่พี่ยังไม่สามารถที่จะดำเนินการเรียกร้องให้รัฐบาลมาเยียวยาคนละครึ่งค่าเทอม เป็นส่วนลดค่าเทอมคนละครึ่งระหว่างโรงเรียนกับโรงเรียนเอกชนกับรัฐบาล ยังเรียกร้องไม่ได้ต้องขอโทษด้วยว่าทำหน้าที่ผู้แทนราษฎรได้ไม่ดีพอนะฮะถือเป็นความผิดนะฮะถือเป็นความผิดเรียกร้องให้ประชาชนได้ไม่เต็มที่ถือว่าเป็นความผิดของพี่ คืออันไหนถ้าเรียกร้องแล้วทำให้ประชาชนได้ประโยชน์เนี่ย เรารู้สึกภูมิใจนะเพราะว่าอย่างน้อยก็ภูมิใจที่ทำให้เขาได้คลายความทุกข์ไปบ้าง นั่นคือหน้าที่ ของผู้แทนราษฎรนะฮะหน้าที่ของผู้แทนราษฎร เงินมัดจำมาตรา33เงินมัดจำอะไรอธิบายหน่อยงง เงินมัดจำมาตรา33คืออะไรเอ่ย มาพูดถึงเรื่อง ที่สหภาพพม่านะฮะที่พลเอกอะไรนะอาวุโส มีหน่องหลายใช่ป่ะฮะ ลูกบุญธรรมป่าเปรมยึดอำนาจองซานซูจี เนี่ยทำให้พี่รู้สึกเสียวเลยนะว่าการเลือกตั้งครั้งหน้าถ้าฝ่ายประชาธิปไตยเนี่ย ได้คะแนนเสียงท่วมท้นเกิน376เสียงเนี่ย พอจะประชุมสภาเลือกนายก ทหารจะยึดอำนาจ เสียวจริงๆเลย พี่ว่าพี่น่าจะอยู่ในรายชื่อระดับต้นๆในการที่ทหารจะต้องเรียกรายงานตัวแน่ๆเลยนะฮะ แน่ๆเลย ถ้าทหารเรียกพี่รายงานตัวในช่วงการเลือกตั้งครั้งหน้าแล้วเผอิญว่าฝ่ายประชาธิปไตยได้เยอะ ก็ฝาก ส่ง Messenger หรือส่ง Facebook Line เนี่ยไปเยี่ยมพี่บ้างนะ น่าจะโดนไม่ต่ำกว่า15วันนะครับ แต่ทำใจไว้แล้วนะฮะทำใจไว้แล้ว ทำใจไว้แล้วนะครับไอ้ที่เรียกร้องให้ประชาชนเรื่องนั้นเรื่องนี้เนี่ยแต่ละเรื่องเนี่ย รัฐบาลก็ไม่พอใจพี่หรอก แต่ไม่เป็นไรให้รัฐบาลและครม.และสสฝ่ายรัฐบาลเกลียดพี่สักประมาณ 300-400 คนก็ไม่เป็นไร แต่ขอให้ประชาชน เขาเรียกว่าอะไรอะ ทำความทุกข์ให้กับคน300คนนะฮะแต่ทำความดีให้กับคนหลายๆสิบล้านคนเนี่ย ก็น่าจะมีความดีมากกว่าความเลวเนาะนะฮะความดีมากกว่าความเลว นะครับ กลัวมากเลยนะถ้าครั้งหน้าเลือกกันมากเนี่ยเลือกมากเกินไปเกิน376ขึ้นมาเนี่ย ทหารยึดอำนาจ โดนแน่ๆเลย โดนแน่ๆเลย ไม่เป็นไร ว่าอาจารย์เต้ขี้โม้แต่ขี้โม้ทำสำเร็จหลายเรื่องนะไอ้คนขี้โม้แบบเนี้ยมันทำสำเร็จหลายเรื่องนะ ทำสำเร็จหลายเรื่องนะ ค่าเทอมเนี่ยยังทำไม่ได้เลยเนี่ย ถ้าทำไม่ได้ต้องเอาหัวโขกกับพื้นแล้วเนี่ยทำเพื่อประชาชนไม่ได้ทำเพื่อนักเรียนนักศึกษาไม่ได้ต้องเอาหัวโขกพื้นแล้วเนี่ย ค่าหอพักเนี่ยไอ้คนละครึ่งมันจ่ายได้ไหม ไปดูรายการนี้ค่าหอพักคนละครึ่งกับเราชนะจ่ายได้ไหมเขาบอกจ่ายได้แล้วนะ เขาบอกจ่ายได้แล้วนะ ใช่ใช่เพื่อไทยก้าวไกล ไทยศรีวิไลแล้วถ้าเกิดประชาชนเลือกเยอะขึ้นมาเกิน376ทหารยึดอำนาจแน่เลยชัวร์ มันมีแบบอย่าง มีอะไรจะให้พี่เรียกร้องอีกบ้าง ว่ามาเลยนะ ในฐานะผู้แทนราษฎรมีหน้าที่ บำบัดทุกข์ บำบัดทุกข์บำรุงสุขให้กับประชาชน แล้วทำความทุกข์ให้กับผู้บริหารประเทศนะฮะ ไม่ใช่ทำความทุกข์นะเพราะเขาไม่ควรทำความทุกข์ให้เรา ผมถามว่าตอนนี้ มาขัดแย้งกันเรื่องวัคซีนเนี่ย ขัดแย้งกันทำไม ฮะ เราจะไม่ขัดแย้งเลยถ้าพลเอกประยุทธ์เนี่ยดูแลชายแดนดี ไม่มีโควิดจากพม่ามาประเทศไทย เราไม่จำเป็นต้องซื้อวัคซีนเลยไอ้ 6-7 หมื่นล้านเนี่ยไม่จำเป็นเลย ใครเป็นคนทำให้เกิดขึ้น ถูกไหมก็พลเอกประยุทธ์อีกนั่นแหละถูกไหม ควบคุมลูกน้องไม่ดี ทำให้ลูกน้องคอร์รัปชัน ทำให้ลูกน้องคอร์รัปชัน อีกเรื่องนึงคือตอนนี้พี่ก็เรียกร้องอยู่เหมือนเดิมนะกับพี่ยุคคนเนี่ย ยุคคนอีซี่ยุคคนเนี่ยก็เรียกร้องให้เป็นเงินสดนะฮะเป็นเงินสดนะครับ เนี่ยพี่ไปดูตัวเลขทางเศรษฐกิจไตรมาส2ไตรมาส1 2 3ของปี63มามีตัวเลขที่น่าหวาดเสียวอยากให้พวกเราได้ดูกัน คือตัวเลข ทางธุรกิจค้าปลีก ของ3เจ้าสัวฮะ พี่มีตัวเลขของเจ้าสัวสหพัฒน์แล้วก็เจ้าสัวที่เป็นเจ้าของแมคโครโลตัสอ่ะ ตัวเลขค้าปลีกเนี่ยโอ้ยกำไรเยอะนะกำไรเยอะแต่เยอะกว่าปี ยังน้อยกว่าปี62เพราะปี62มันไม่มีโควิดถูกไหม มันไม่มีโควิดแต่ธุรกิจอื่นของเจ้าสัวเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นสายการบินธุรกิจ ค้าขายอย่างอื่นที่ไม่ใช่ค้าปลีกอะ ธุรกิจโรงแรมธุรกิจสนามกอล์ฟธุรกิจ บ้านจัดสรรธุรกิจอะไรเจ๊งกันหมดเหลืออย่างเดียวค้าปลีกนะฮะค้าปลีกกำไรนะฮะกำไร เดี๋ยวจะต้องพยายามให้ได้เรื่องลดค่าเทอม นะฮะจะพูดทุกวันนะฮะจะพูดทุกวันพูดจนกว่าจะลดไม่ลดก็จะด่ามันนะฮะจะด่าขออนุญาตด่ารัฐบาลด้วยคำสุภาพ เพราะถ้าด่ารัฐบาลด้วยคำไม่สุภาพเดี๋ยวพี่แลมโบ้แกจะมาดำเนินคดีพี่นะครับ วันนี้พอแล้วนะเรื่องค่าเทอม เรื่องเบี้ยคนชรา เรื่องมาตรา33นะฮะเรื่องเงินสดยังไม่สำเร็จนะเรื่องเงินสดยังไม่สำเร็จ จะพยายามนะจะพยายามนะครับขอบคุณครับ
ในน้ำมีปลา ในนามีข้าว แผ่นดินของเรานั้นมีแต่ความสุขใจ พระบารมี ที่แสนยิ่งใหญ่ หล่อล้อมรวมใจ ให้ไทยเป็นหนึ่งเดียวกัน องค์พระราชา ที่ฟ้ากำหนด ทรงโปรดเมตตาให้ปวงประชา อุ่นใจ เมื่อถึงเวลา ที่ฟ้าตั้งใจ พวกเราชาวไทยพร้อมใจถวายพระพร มหาราชาของแผ่นดินพระราชินีของแผ่นดิน ขอพระองค์ทรงพระเจริญ มหาราชาของแผ่นดินพระราชินีคู่แผ่นดิน ศรีกรุงรัตนโกสินทร์ถิ่นเจริญ องค์พระราชา มหาวชิราลงกรณ์ ท่านทรงอาทรให้ลูกหลานไทยปลอดภัยร่มเย็น พระบารมี สาสีงามเด่น เพราะท่านทรงเป็นแสงทองส่องทางสว่างกลางไทย มหาราชาของแผ่นดินพระราชินีของแผ่นดิน ขอพระองค์ทรงพระเจริญ มหาราชาของแผ่นดินพระราชินีคู่แผ่นดิน ศรีกรุงรัตนโกสินทร์ถิ่นเจริญ องค์พระราชา มหาวชิราลงกรณ์ ท่านทรงอาทรให้ลูกหลานไทยปลอดภัยร่มเย็น พระบารมี สาสีงามเด่น เพราะท่านทรงเป็นแสงทองส่องทางสว่างกลางไทย พระท่านทรงเป็นแสงทองส่องทางสว่างกลางไทย พระท่านทรงเป็นแสงทองส่องทาง สว่างกลางไทย
ทรงพระเจริญ